ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อีกคลิปนะครับ วันนี้ก็ พามาติดตามนะครับ ซึ่งปกติต้นนี้เนี่ยผมชอบพูดว่าเป็น พันธุ์บาฮีนะครับ จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ไอ้ที่ต้นที่ผมถ่ายบ่อยๆเนี่ยอันนี้พันธุ์นาวาเดอร์นะครับพันธุ์นาวาเดอร์ ลูกใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ ความ พร้อมในการที่จะตัดนี่ยังไม่พร้อมเนาะ นะครับ ยังไม่พร้อม แต่ว่าบางลูกนี่สามารถชิมได้นะครับ โดยเฉพาะลูกสีเข้มๆเนี่ยผมจะลองชิมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เอาลูกนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกัดให้ดูว่า ไอ เม็ดเป็นยังไงนะครับ แล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้อันนี้คือให้ดูโครงสร้างภายในนะครับ ก็จะแตกต่างจากโคเนซี่ก็คือว่าเม็ดเขาก็จะ ใหญ่กว่านะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่า นะครับ ไม่ลีบเหมือนกับโคเนซี่นะโคเนซี่นี่เม็ดลีบ อันนี้คือนาวาเดอร์นะครับนาวาเดอร์ ซึ่งปกติ เจ้าของบอกว่าไม่ค่อยมีคนได้ปลูกพันธุ์นี้เท่าไหร่นะ อ่าก็ถือว่า ผมให้ข้อมูลผิดนะครับ ผมนึกว่าเป็นพันธุ์บาฮีนะครับ อันนี้คือเม็ดมันนะครับนี่ครับ เม็ดของมัน ก็ใหญ่กว่าก้านตะเกียบนะครับ อยู่นิดนึง นะ โอเค ลองชิมรสชาติดูนะครับ ก็คงจะมีรสฝาดอยู่ ถ้าเกิดว่า อายุยังไม่ได้นะ อืม อืม ก็ ความฝาดอยู่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆครับ ใกล้พร้อมแล้ว อร่อยครับ โอเคครับ คราวนี้ มาดูความแปลกนิดนึงนะครับ นี่ครับ พอดี มีช่อออกมาใหม่นะครับ มีจานออกมาใหม่นะครับ เพิ่งผสมนะครับ เนี่ยครับ เดือนมิถุนาครับ ออกมา อาจจะได้ชิมตอนเดือน ธันวามกราเลยนะครับ เนี่ย นี่นี่คือตัวที่เพิ่งออกมานะครับ จันตัวนี้นะครับ ที่ กระดาษสีขาวๆแล้วห่อไว้อยู่เนี่ยนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนคลิปก่อนก็คิดว่าเป็นบาฮีนะครับ แต่จริงๆแล้วคือนาวาเดอร์นะครับ นาวาเดอร์นะครับ นาวาเดอร์ นะ ทุก ช่อนะครับ ก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ก็เลยเปิดให้ดูเพียงช่อเดียวนะครับ วันนี้ ค่อนข้างดกนะครับ ปีนี้ อืม เจ็ดแปดช่อเลยนะครับ รสชาติโอเคนะครับ ลูกใหญ่พอสมควรนะครับ อ่าตีนิดเดียวก็แค่ มีจุดมีอะไรนะครับ แต่รสชาติโอเคนะครับ ผิวอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ แต่รสชาติบอกเลยว่าโอเคมากนะครับสำหรับตัวนาวาเดอร์นะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ตอนตัดยังไงหรืออัปเดตเป็นอาทิตย์ยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมติดตามนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับสำหรับ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ